สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับวันนี้ เตรียมจัดส่ง L1 ยี่สิบสอง ตู้แอร์นะครับ คันนี้ขายเร็วมาก ติดจองไปเมื่อวานนะครับ วันเดียวลงวันเดียวขายเลย เอ่อ อันนี้เราทำการเอ่อเช็ครถกระบะตัวเองก่อน คันนี้ส่งท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับ ไปแล้วครับตู้แอร์ ไวมาก คันนี้ล้อกว้าง หนึ่งร้อยห้า เซนนะครับ บอกเลยว่าสเปคนี้น่าจะไม่มีเข้ามาอีกแล้ว เพราะว่า โอ้หายากครับผม เพิ่งเคยได้นี่แหละรถตู้แอร์รถเล็กๆแต่อันนี้เป็นตู้ไทยนะครับ อ่าบ้านเราติดตั้งขึ้นมาเองตู้แอร์ แล้วมันเป็นรถเก่านอกด้วยทำทำคันนี้ทำมาเกือบสามแสนนะแต่ขายไปแค่ สองแสน เราขายไปแค่สองแสนนะครับ อ่ะนี่ฮะ ใช้ได้หมดทุกระบบเลยนะครับ ส่งท่าม่วงกาญจนบุรี ก็น่าจะไปถึงประมาณบ่ายของวันนี้นะฮะ นี่ไล่เช็คน้ำมันเครื่อง ไล่เช็ครถตัวเองกันนะครับ ท่านใดสนใจรถไถมือสองนะครับ ติดต่อผมได้เลย นุรถไถมือสอง ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนาลาย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ ไม่ว่าจะคันเล็กคันใหญ่ ก็ที่เหลือตอนนี้ก็จะเป็น ฟอร์ดสองเพาคันนี้ฮะ เอ่ออีสกิ แล้วก็คันด้านหลังอีสกินะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีนึง คันนู้นก็ติดจองไปเมื่อวานนะครับ L1 ประมาณนี้ครับผม มันรถมันเหลือไม่เยอะ อีฝั่งนี้ สี่เจ็ด ติดจองมาแล้ว สามหก ติดจองมาแล้ว เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า ใกล้ๆเลย คันนี้ติดจองน่าจะส่ง ส่งใต้นะครับ น่าจะส่งชะอวดได้ยังไงนี่แหละ ติดจองไปเมื่อวานนี้ ฟอร์ดนี่ อ่ายังไม่มีเจ้าของ จะเอาฝาโปร่งขึ้นใส่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน คันนี้ เจ็ดหมื่นห้า เดี๋ยวจัดโปรให้ ส่วนคันนี้ ผมอยากทำสี อ่า เทอร์โบครับคันนี้ สี่สองเทอร์โบ แล้วก็ห้าสิบ ห้าสิบแรงนี่มีหน้ามีหลังนะครับ รถรอเล่ม สี่แสนถ้วน แล้วก็ สี่เจ็ด ด้านหลังอีก สี่เจ็ด ด้านหลังเดี๋ยวรอทำ รออะไรเบิกอะไรอยู่ครับผม ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจรถไถมือสอง ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองครับ ร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนาลาย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เบอร์นี้เบอร์เดียวกับเบอร์ไลน์นะครับ ท่านใด สนใจอยากดูรถอะไรเงี้ย ทักไลน์มาได้เลย ตอนนี้จริงๆก็เหลือไม่กี่คันนะครับผม ทางร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นนะครับ ท่านใดเอ่อมีความประสงค์อยากต้องการอยากจะขายรถนะฮะ ก็ติดต่อผ่านไลน์ทางนี้ได้เลย รับซื้อกันอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้คร่าวๆแค่นี้ครับผม สำหรับวันนี้ผมนุรถไถมือสองขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ